วันพฤหัสบดีที่ 16 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ดร.โชตินรินทร์ เกิดสม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา เป็นประธานในพิธีเปิด ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ ประจำปีงบประมาณ 2569 ณ ห้องประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ นายณรงค์พร ณ พัทลุง นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งศูนย์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมความพร้อม และบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่น ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เขต 12 สงขลา โครงการชลประทานสงขลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ และมูลนิธิเครือข่ายเมืองภาคใต้ เทศบาลนครหาดใหญ่ได้ถอดบทเรียนจากเหตุอุทกภัยปลายปี 2567 เพื่อพัฒนาโครงสร้างการบริหารจัดการภัยพิบัติให้ครอบคลุมทั้ง 4 มิติ ได้แก่ การป้องกัน การบรรเทา การเตรียมพร้อม และการฟื้นฟู โดยใช้มาตรการเชิงรุกทุกด้าน ในด้านโครงสร้างพื้นฐาน ได้เร่งลอกคูคลองและท่อระบายน้ำ รวมถึงคลองแม่เรียน คลอง 30 เมตร และคลองเตย พร้อมตรวจสอบสถานีสูบน้ำ 27 แห่ง และพร่องน้ำแก้งลิง 8 แห่ง เพื่อรองรับปริมาณน้ำช่วงมรสุม ด้านกำลังพลและอุปกรณ์ฉุกเฉิน ได้จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ รถ เรือ จุดอพยพ 10 แห่ง รองรับได้กว่า 15,000 คน พร้อมบ้านพี่เลี้ยง 4 เขต รวมกว่า 80 หลัง และสถานที่จอดรถ 21 แห่ง รองรับยานพาหนะกว่า 6,700 คัน รวมทั้งจัดทำฐานข้อมูลผู้ป่วยติดเตียง 230 ราย เพื่อการช่วยเหลือที่รวดเร็ว นอกจากนี้ เทศบาลยังลงพื้นที่สำรวจจุดเสี่ยงน้ำท่วมสำคัญ เช่น บริเวณริมคลองอู่ตะเภา ข้างวัดปลักกริม และสะพานคลองระบายน้ำสายที่ 1 เพื่อสร้างกำแพงกันน้ำ และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายณรงค์พร ณ พัทลุง กล่าวย้ำว่า หาดใหญ่ไม่สามารถรอให้ภัยมาถึงก่อน แล้วค่อยแก้ปัญหาได้อีกต่อไป การเตรียมพร้อมคือหัวใจสำคัญ โดยเฉพาะการแก้ไขจุดฟันหลอ ซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จก่อนฤดูฝน เพื่อป้องกันไม่ให้เมืองต้องเผชิญสถานการณ์ซ้ำเดิมอีก ในส่วนของระบบเตือนภัย เทศบาลนครหาดใหญ่ได้จัดตั้งห้องวอร์รูม เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำและพยากรณ์อากาศตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเผยแพร่ข้อมูลผ่านสายด่วน สื่อวิทยุ สื่อออนไลน์ และป้ายเตือนภัยกว่า 15 จุดทั่วเมือง เพื่อให้ประชาชนสามารถเตรียมพร้อม และรับมืออุทกภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย
ครับ คาดว่าแจ้งนะครับว่าฝนจะเริ่มเข้ามาวันที่ 20 นะครับ ซึ่งเราได้พร้อมในการเปิดศูนย์ตัวนี้นะครับ ในเวลาที่ 2-3 เดือนนี้นะครับ คูคลองต่างๆ เราลอกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกฝาย 100% นะครับ เครื่องจักร เครื่องสูบน้ำของชลประทานของเราพร้อมนะครับ ชลประทานก็มาร่วม เราประชุมทุกหน่วยหลายวันแล้วนะครับ ในการเตรียมความพร้อม แล้วก็จุดที่เป็นจุดอ่อนของปีที่แล้วนะครับ เป็นฟันหลอตรงไหน ที่สนามยางยง ที่หน้าวัดปาก
ก่อนอื่น
ที่เทสานะครับ ที่คลองรอ 1 ที่บ่าเข้าเทสานะครับ เราก็คุยกับชลประทานแล้ว ถึงเวลาชลประทานจะเอาอุปกรณ์มาอุดให้เราหมดนะครับ ในการประสานงานกัน เพราะฉะนั้นปีนี้อุปกรณ์ทุกอย่าง รถเรือที่หลบนะครับ ที่ให้คนไปอยู่ตอนมีภัยนะครับ พร้อมนะครับ และเราก็เตรียมอาหารไว้พร้อมในช่วงมีเกิดภัยนะครับ ก่อนเกิดภัยเราเตรียมความพร้อม ระหว่างเกิดภัยเราเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างในการแก้ปัญหา และก็ช่วยเหลือประชาชน หลังเกิดภัยทีมฟื้นฟูเราก็มีเรียบร้อยนะครับ เราทำทุกอย่างตอนนี้ด้วยความตั้งใจว่าจะให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี
สาม สอง หนึ่ง ถึงนะคะ เทศบาลข้างเคียงถ้าหากมี ของทางสำนักช่าง